สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอวิสราเข็มกัดและเด็กหญิงนลิศราปุริตานี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองโรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ วันนี้พวกเราจะพาไปทำความรู้จักกับโรงเรียนพวกเรากันค่ะ
Today we will introduce our school.
Let's go.
โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ สี่ ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น จำนวน ยี่สิบแปด คน มีนักเรียน จำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการวรรณภายาสุทธิ โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่มีความพร้อมในการพัฒนาผู้เรียน เนื่องจากมีอาคารเรียนอาคารประกอบครบ มีห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ มีห้องปฏิบัติการต่างๆครบครัน เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ที่พร้อมใช้งานในการพัฒนาทักษะของผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้สองภาษา ที่ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยครูผู้สอนชาวต่างชาติ ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการพูดและการออกเสียงที่ถูกต้อง มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ไอ ซี ที ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะและลงมือปฏิบัติจริง เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นรองรับ ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งสู่ความเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ชุมชน และประเทศชาติสืบต่อไป